ปัญหาโลกแตกนะครับคือไอโบใส่เหรียญไหนดีนั่นเองนะเดี๋ยวผมขอชี้เป้าก่อนคือส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเป็นในส่วนของ3ฟี่นะและเดี๋ยวเหตุผลเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกในคลิปทั้งหมดเลยนะอันนี้คือเหรียญที่ผมแนะนำแบบนี้นะครับแต่ว่าที่เหลือเนี่ยบางคนอาจจะไปใส่พวกไอ้ลอวิ่งลูฟี่เดโรซ่าอะไรพวกนั้นฮะแบบดึงธงไวๆอะไรเงี้ยก็แล้วแต่สะดวกเลยแต่ผมมองว่าอันนี้โอเคเดี๋ยวที่เหลือผมบอกแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างนะโอเคเหตุผลที่1เลยเนื่องจากว่าในส่วนของ skill ครับเนื่องจากเซตเมื่อกี้ เผื่อบางคนไม่ทันขออภัยต้องบอกก่อนเซตนี้มันดีตรงที่ว่ามันย่น skill 1และ2ได้เห็นป่ะอยู่ตรงศัตรูย่น1เนาะแล้วก็เกรดธงน้อยกว่าก็คือเรา2อีกฝ่าย3มันจะย่น2ด้วยดังนั้นเนี่ยมันจะได้ทั้ง skill 1และ2เลยโอเคนะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาในส่วนของ skill ก่อน skill ที่1เนี่ยข้อดีของมันเลยนะครับก็คือจะทำให้ตัวเองอ่ะเด้งเลือดครับเด้งเลือดสูงสุดได้คือ 10,000 และประเด็นก็คือว่า ไอ้ตรงเนี้ยอ่ะคุณลองดูนะเนี่ยเพิ่ม skill 1เห็นป่ะเนี่ย 10,000 ประเด็นก็คือว่าแม่งได้แบบ2ดอกอ่ะ 20,000 ครับง่ายๆเลยคือถ้าคุณแบบตีเต็ม max อ่ะเอาแบบต่ำสุดยังไงแม่งก็เด้งสัก 15,000 ได้แหละเช่นสมมุติคุณเลือกสัก 27,000 เนาะเลือดหรือ 10,000 skill 1 1ทีถ้าโดนนะปึ้งปึ้งเลือดคุณเต็มหลอดเลยแล้วไปต่อได้เลยดังนั้นผมเลยมองว่า skill 1เนี่ยสำคัญโคตรๆยังไม่รวมกับเป็นอมตะด้วยนะชัดเจนนะแล้วเป็น skill ที่ฆ่าคนได้ด้วยเป็นปู่กราฟเป็นโรเจอร์เป็นทุกตัวได้ทั้งหมดเลยถ้าเลือดเต็มน่าจะลดเหลือสัก 80% หรืออย่างตัวคุซันอะไรเงี้ยลดต่ำกว่า 80% ได้เลยนะครับอันนี้คือแรงบอกเลยว่าเป็น skill ที่แรงเนาะ50 ถึง 80% แล้วกันเอาโดยเฉลี่ยแต่โดยประมาณนี้ ต่อมา skill ที่2ครับทำให้ตัวเองติดจักรพรรดิเพลิงพอติดแล้วเนี่ยโอเคลดความเสียหายดึงธงได้เลยหรือตีแรงขึ้นอะไรเงี้ยว่าไปครับ เอาง่ายๆว่า skill เนี้ยแม่งก็เลยสำคัญนั่นเองนะทีนี้มันสำคัญทั้ง1และ2ไอตอนที่มันมาใหม่เนี่ยผมมองว่า2เพราะว่าจักรพรรดิเพลิงจะต้องอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมแต่พอไปเล่นจริงๆอ่ะ skill 1แม่งก็เด้งเลือดด้วยอะไรด้วยผมเลยมองว่า ไม่แล้วล่ะตัวเนี้ยทั้ง1และ2เลยสำคัญทั้งคู่เลยอย่างตัวละครแชงเนี่ย ผมเน้นที่2เพราะว่ามันต่างกันตรงนี้ไอตัวเนี้ยมันบินไปหาศัตรูปุ๊บแล้วแม่งดึงธงได้เลยซึ่งมันต่างกับแชงถูกป่ะแชงแม่งไม่ได้คือแม่งต้องฆ่าก่อนเท่านั้นมันเลยต่างกันที่ตรงนี้ผมเลยมองว่าไอเซตเนี้ยน่าจะเหมาะกว่าโอเคอันดับต่อมาเราจะคุยในส่วนของออฟเหรียญกันบ้างซึ่งไอ skill ที่2ของมันเนี่ยอันเนี้ยไอตอนเคาน์เตอร์อ่ะมันจะตามเลือดเยอะแค่ไหนเยอะแค่นั้นแล้วก็ในส่วนของเกาะยิ่ง def เราเยอะแค่ไหนเกาะ ไอเคาน์เตอร์ตรงเนี้ยมันก็จะหนาขึ้นด้วย ตามตัวนะครับคือเอาง่ายๆสรุปเลยอะตัวเนี้ยมันเน้นในส่วนของตัวเลือดกับเกราะเป็นหลักโจมตีไม่ต้องอันนี้ย้ำกันตรงนี้กันนะเลือดกับเกราะเป็นหลักโจมตีไม่เอาเลยนะครับแต่ทีเนี้ยเวลาที่เราจะทำเซตอะผมเลยอยากบอกว่าทำคะเหอะ ยกตัวอย่างแล้วกันเนาะตีเกราะเลือดอย่างละ3อันนี้คือเป็นเซตแบบกลางเลยอะกลางไปเลยก็ได้หรือตี4เลือด3เกราะ2หรือว่าเกราะ3เลือด2ก็ได้คล้ายๆกับเหรียญ Baroque Works ที่ผมทำไปก่อนหน้านี้นะครับจะเอาเป็นแบบนั้นไปเลยก็ได้เนี่ยเนี่ยดูนะเห็นไหมตี 3อันนี้ก็เกาะใช่ไหมแล้วเลือด แล้วก็อันเนี้ยตีเกาะเลือด เห็นนะก็จะเป็นตี4เกาะ3เลือด2จะใส่แบบนี้ไปเลยก็ได้เหตุผลก่อนทำไม เพราะเวลาเล่นน่ะเราจะไม่เล่นแค่ patch นี้โอเคยังเนี่ยคือเหตุผลที่2ครับคือเราไม่ได้เล่นแค่ใน patch นี้เท่านั้นเว้ยเช่นอย่างบางคนเนี่ยอาจจะไปใส่พวก ฟี่รอเดโรซาอะไรแบบนั้นอ่ะรุ่นนิชัวไลท์เนาะ ฟี่รอก็คือ รอวิ่งอ่ะเนี่ยรอวิ่งอันเนี้ยแล้วก็ลูฟี่เดสอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นดอไฟมิงโก้อะไรเงี้ยคือทำให้แบบดึงธงไวโคตรๆไปเลยอ่ะแต่ผมมองว่า patch เนี้ยมันเล่นได้เว้ยแต่ไม่ได้หมายความว่า patch หน้าคุณจะเล่นได้ ดังนั้นเนี่ยผมเลยไม่แนะนำให้ไปทำเพราะว่ามันทำแล้วมันใช้ได้แค่ช่วงเดียวเท่านั้นอ่ะผมเลยไม่แนะนำแต่เซตที่ผมบอกเมื่อกี้คือไม่ว่ามันจะมาอันไหนตอนไหนตัวละครไหนใส่ได้หมดเลยดังนั้นเนี่ยไออย่าง Baroque Works อ่ะผมเลยใส่แบบนี้ชัดเจนยังเพราะว่ามันจะได้ไม่เปลืองออฟไงหลังจากนั้นเนี่ยมาตัวไหนคุณใส่เล่นไปต่อได้เลยโอเคนะอ่ะอันดับต่อมา หนึ่งก็คืออะไรนะเหรียญผมบอกเหตุผลแล้วนะ2ก็คือออฟบอกแล้วเหมือนกันนะเพราะเหตุผลเนาะต่อมาอันที่3ก็คือแล้วมีเซตไหนที่ใส่ได้บ้างเนาะก็คืออันเนี้ย Baroque Works แน่นอนอยู่แล้วในส่วนของจักรพรรดิติดบ่อยๆเนาะแล้วก็อันนี้คือเซตที่แนะนำก็คือฟี่ นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของไคโดก็คือ3ไคโด จะใส่แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันซึ่งเซตนี้มันจะเน้นย่น skill ที่1นะครับโอเคต่อครับ3โบอาอันนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่เล่นได้เช่นเดียวกันคือเน้น1นะ3ไคโดเหมือนเดิมแต่ตรงเนี้ยคุณจะเปลี่ยนเป็นวิ่งหรือเป็นไคโดโล่แล้วแต่สะดวกเลยแต่วิ่งดีกว่าแล้วก็เราจะเปลี่ยนจาก queen ตรงเนี้ย เป็น king เอ้ยเป็นแจ็คครับเพราะว่าย่น skill 2ในธงศัตรูเลยเนื่องจากว่าโดนตีมันย่นอยู่แล้วดึงธงมันย่น skill 1อยู่แล้วเห็นป่ะแต่ skill 2อ่ะเราจะไปได้จากตัว king แจ็คพูดผิดเนี่ยเห็นนะมันจะไปย่น2แทนเนี่ยก็เป็นประมาณนี้แล้วกันถือว่าผมบอกครบไปเลยแล้วกันเนาะสำหรับตัวไอโบหลังจากที่ลองเล่นแล้วเป็นยังไงแต่ในท้ายที่สุดผมก็นั่นแหละสามฟี่น่าจะตอบโจทย์ที่สุดเพราะว่ามันเน้น skill เป็นหลักเลยนั่นเองครับ